สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการดูแลผิวพรรณนะคะ ผิวพรรณให้ ยังคงสภาพดูดีนะคะ เมื่อเวลาเราอายุเยอะขึ้นนะคะ ผิวพรรณของเราก็จะ แห้งนะคะ แล้วก็ เหี่ยวย่นไปตามวัยนะคะ เราก็มีวิธีชะลอนะคะ ให้ผิวพรรณของเรา ไม่ ไปก่อนเวลานั่นเองนะคะ ค่ะผิวมีริ้วรอยเยอะนะคะ หน้าผากย่นๆนะคะ ก็จะดีขึ้นนะคะ เมื่อใช้ไปสักประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะคะ อาทิตย์หนึ่งนี้ก็จะทำ มาร์กหน้านะ ด้วย สูตรนี้ประมาณสามครั้งต่ออาทิตย์นะคะ คือสองวันทำครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรามาดูแลผิวกันนะคะ หลังจากที่ผิวเราตรากตรำกับเครื่องสำอางมาเยอะแยะนะคะ ผิว ของดิฉันนี่ก็จะเป็นผิวที่มีปัญหารอย สิวรอยเหี่ยวย่นนะคะ เพราะว่าเนื่องจากอายุ จะหกสิบแล้วนั่นเองนะคะ ปีหน้านี้ก็จะหกสิบนะคะ เพราะฉะนั้น กล้องนี้ก็ชัดๆนะคะ เห็นทุกรูเลย <laughs> รูขุมขน ค่ะ ก็อยากจะมาแนะนำนะคะ เพราะว่าดิฉันไปค้นพบสูตรหนึ่งใน Google นะคะ ค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ดิฉันมีสูตรบำรุงผิวนะคะ เพราะฉะนั้น เรามาทำนะคะ ให้ผิวเรา กลับคืนสู่สภาพที่ดีขึ้นนะคะ หลังจากที่ดิฉัน ละเลยนะคะ การดูแลตัวเองมาเป็นเวลานานนะคะ เกือบปีหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ รู้สึกได้ว่า ผิวที่เคยโอเคนะ มันก็ไม่โอเคนะคะ และทีนี้ทาครีมฟื้นฟูมันก็ไม่เพียงพอนะคะ ครีมที่ใช้อยู่นะคะ มันก็ ยังไม่เห็นผลเท่าที่ควรนะคะ ก็เลยไปค้นพบสูตร บำรุงผิวนะคะ จากวัตถุดิบที่เราหาได้ ในครัวเรือนนั่นเองนะคะ ที่เป็นธรรมชาติก็คือไข่แดงแล้วก็น้ำผึ้ง น้ำมันมะพร้าวนะคะ สามอย่างเท่านั้นเองนะคะ ก็ สามารถฟื้นฟูผิวนะคะ ให้ ดีขึ้นได้ค่ะ ในเวลาสองอาทิตย์นะคะ ดิฉันก็เริ่มทำนะคะ ตอนนี้หน้าก็เริ่มจะดีขึ้นนะคะ เราไม่ดูแลรักษามันนะหน้าน่ะ มันก็เหี่ยวได้นะคะ อายุเยอะขึ้นดูสิคะเนี่ย ริ้วรอยเห็นเห็นเลยค่ะ ก็เลยอยากจะ มา มาบอกต่อนะคะ สูตรนี้นะคะได้ผลค่ะสำหรับหน้าแห้งๆ หน้ามีริ้วรอยนะคะ ก็จะชุ่มชื้นขึ้นมานะคะ โอเคค่ะ เราไปทำกันเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็คือส่วนประกอบนะคะ ของครีมวันนี้นะคะ ก็จะมีไข่แดงนะคะ อันนี้ไข่ขาวนี่ไม่เกี่ยวนะคะ เราแยกออกมา เดี๋ยวจะทำครีมไข่ขาว อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ก็จะใส่ลงไปหนึ่งช้อนชา น้ำผึ้งนะคะ หนึ่งช้อนชา ใส่สามอย่างเท่านั้นเองนะคะ สูตรนี้ เดี๋ยวเรามา ผสมครีมกันเลยค่ะ ใส่น้ำผึ้งลงไปนะคะ หนึ่งช้อนชา น้ำมันมะพร้าว ผสมให้เข้ากันนะคะ ไม่คาวไข่ค่ะ เพราะว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ย จะดับกลิ่นนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไปพอกลงที่ใบหน้านะคะ ค่ะ เรามาเริ่มทากันเลยนะคะ แยกก็จะใช้แปรงนี้นะ ล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ ทาให้ทั่วนะคะ ต้องคอยคนไปเรื่อยนะคะ อย่าให้ ให้ครีมเข้าเข้ากันดีตลอด เพื่อความสวยต้องทนได้เนาะ ทาให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วเราจะปล่อยไว้ให้แห้งนะคะ หรือทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ก่อนที่จะไปล้างออกนะคะ ด้วยน้ำอุ่นๆนะคะ ค่ะ ถึงเราจะไม่ได้สวยที่สุดนะคะ ผิวยายแอลเนี่ยเป็นผิวที่แย่มากนะคะ มีริ้วรอยเยอะ เพราะว่าตอนสาวๆนั้นอ่ะ เป็นสิวหัวช้างเยอะมากนะคะ ตามนี้เนี่ย มีแต่รอยสิวค่ะ ถ้าหากว่าเราอยากให้ผิวเรานะคะ ชุ่มชื้น แล้วก็ดีขึ้นนะคะ เราต้องทำตามนะคะ